สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอเรื่องการเกษตรอัจฉริยะ ความหมายของการเกษตรอัจฉริยะ หรือ สมาร์ทฟาร์ม หมายถึง การทำเกษตรสมัยใหม่ ด้วยการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงาน โดยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด เพื่อทำให้ภาคการเกษตร เริ่มมีการปรับตัวนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาปรับปรุง และประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมากขึ้น องค์ประกอบที่สำคัญ หนึ่ง การระบุตำแหน่งพื้นที่เพาะปลูกที่เหมาะสม โดยอาศัยระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ สอง การแปลผลและการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้เซ็นเซอร์อย่างเหมาะสม เพื่อให้สอดคล้องกับระยะเวลาของการปลูกพืช ซึ่งแปรผันไปตามสภาพอากาศ สาม การบริหารจัดการพื้นที่ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อลดการใช้ทรัพยากร และตอบสนองต่อความต้องการการเพาะปลูกพืช การทำฟาร์มอัจฉริยะ เป็นเรื่องของความแม่นยำ เพื่อนำไปสู่การเพาะปลูกพืชที่เข้ากับพื้นที่บริเวณนั้น ผ่านการตัดสินใจข้อมูลที่ถูกต้อง โดยช่วยลดต้นทุนกระบวนการผลิต เพิ่มผลผลิตต่อพื้นที่ สร้างมาตรฐานการผลิต ควบคุมคุณภาพได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ผลผลิตจึงได้ราคาสูงกว่าฟาร์มทั่วไป ดังนั้น องค์ประกอบที่สำคัญในการทำฟาร์มอัจฉริยะให้มีประสิทธิภาพคือ การระบุตำแหน่งพื้นที่เพาะปลูก การแปลวิเคราะห์ข้อมูล และการบริหารจัดการพื้นที่ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากร สมาร์ทฟาร์มจะเน้นการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพสูง ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในขณะที่มิติของเกษตรกร สมาร์ทฟาร์ม คือเกษตรกรที่มีระดับมาตรฐานความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ สมาร์ทฟาร์มยังเป็นแผนหนึ่งในยุทธศาสตร์ สมาร์ทไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ และสนับสนุนนโยบายเศรษฐกิจฐานชีวภาพ ไบโออีโคโนมี ต่อมาเราจะพูดถึงโมเดลเศรษฐกิจใหม่ ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ช้า ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศยังมีรายได้น้อย รัฐบาลจึงจำเป็นต้องเร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยปรับเปลี่ยนรูปแบบและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย ไปสู่รูปแบบใหม่ที่เรียกว่า บี ซี จี Economy Model ซึ่งจะช่วยต่อยอดจุดแข็งของประเทศให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ทั้งในความหลากหลายทางชีวภาพ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยอาศัยกลไกวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าและบริการที่มีมูลค่าสูง ปัจจุบัน ประเทศไทยก็มีการนำระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ คือระบบที่มีข้อมูลและมีการบริหารจัดการตัวระบบให้ได้สภาวะอย่างที่พืชต้องการ สามารถควบคุมทุกอย่างบนโทรศัพท์มือถือได้ และจะทำให้การผลิตมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ต่อไปจะเป็นเทคโนโลยีที่ได้นำเข้ามาใช้นะคะ เทคโนโลยีโรงงานผลิตพืช หรือ Plant Factory เป็นเทคโนโลยีการผลิตพืชในระบบปิด หรือกึ่งปิด ที่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมต่างๆ ให้มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าว เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาจากองค์ความรู้แขนงต่างๆ ทั้งด้านสรีรวิทยาพืช การเกษตร วิศวกรรม รวมถึงการจัดการเทคโนโลยี ทำให้มีศักยภาพที่จะพัฒนาให้เป็นรูปแบบการทำฟาร์มในอนาคต โดยประเทศไทยจะมีการนำเอาเทคโนโลยี Plant Factory มาประยุกต์ใช้ในการเพาะปลูกพืชที่มีมูลค่าสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชในกลุ่มสมุนไพร ซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถควบคุมปัจจัยต่างๆ เช่นช่วงคลื่นแสง ความเข้มแสง อุณหภูมิ ความชื้น แร่ธาตุต่างๆ และปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่พืชใช้ในการเจริญเติบโต ต่อมาคือโดรน โดรนถูกใช้ในหลากหลายรูปแบบ เช่น ใช้ในการถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอจากมุมสูง ใช้ในการเกษตร และใช้ในการขนส่งสินค้า คนส่วนใหญ่ใช้โดรนสำหรับการถ่ายภาพ เพื่อให้ได้มุมมองที่แปลกตา โดรนนั้นเป็นเทคโนโลยีที่กระแสนิยมค่อนข้างมาก และในการใช้โดรนนั้น นอกจากจะต้องศึกษาเพื่อเลือกใช้ประเภทของโดรนที่เหมาะสมกับงานแล้ว ยังต้องคำนึงถึงกฎหมายอีกด้วย โดรนแบ่งเป็น สาม ประเภท หนึ่ง มัลติโรเตอร์ เป็นโดรนประเภทที่ใช้งานทั่วไป มีความคล่องแคล่วสะดวก เพราะไม่ต้องใช้รันเวย์ในการบินขึ้นและลงจอด สอง Fixed Wing สามารถบินได้นานกว่า จึงเหมาะกับพื้นที่สำรวจที่ขนาดกว้าง แต่จำเป็นต้องมีรันเวย์ในการบินขึ้นและลงจอด สาม Hybrid Model เป็นประเภทที่พบได้ยาก มีความเร็วในการบิน และระยะในการบินสูงกว่าสองแบบแรก ไม่ต้องใช้รันเวย์ในการบินขึ้นและลงจอด ประโยชน์ของ Smart Farming หนึ่ง ลดการใช้แรงงานคน เนื่องจากงานบางส่วนจะมีการใช้เทคโนโลยี ดังนั้น จะลดภาระงานของคนโดยรวมได้ สอง เกษตรกรสามารถเพิ่มคุณภาพของสินค้าได้ ผ่านการปรับปรุงพันธุ์ ปรับสัดส่วนปุ๋ย การให้น้ำ การให้แสง สาม ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการทำงานที่มีการเก็บข้อมูลอยู่ตลอด และจัดทำในรูปแบบของ Zero Waste ทำให้เกษตรกรสามารถคำนวณพื้นที่การปลูก รูปแบบพันธุกรรมต่างๆ ให้มีคุณภาพที่ดีตามต้องการของผู้บริโภคในลักษณะต่างๆ รายชื่อสมาชิก นางสาวสุดารัตน์ อินทร์มี และนายกันตณัช อวยพรชัยกุล ขอบคุณค่ะ